สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตช่องทำป้ายนะครับ วันนี้ก็มีป้ายบ้านนะครับ เป็นบ้านเลขที่หรือว่าเป็นหน้าร้านเขาด้วยนะครับ เขาสั่งทำนะครับ เป็นหินลูกค้าเอามาให้เองนะครับ ลูกค้าก็อยู่แถวใกล้ๆกับช่างเองครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ กำลังทำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งลายนะครับ ที่ทางร้านได้ทำให้ลูกค้านะครับ เป็นร้านดอกไม้สดนะครับ ทำให้ลูกค้า 1,000 บาทนะครับ กันเองกันเองครับ ปกติหน้าร้านก็อยู่ที่ 2,500 นะครับ โอเคครับ